เรื่องเสน่ห์เลือดอาถรรพ์ คำสาปในตลาด และอานุภาพแห่งธรรม ในหมู่บ้านชายป่าอันเงียบสงบ มีวัดเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ พระอาจารย์บุญ ผู้มีเมตตาธรรมสูงส่งเป็นเจ้าอาวาส ท่านมีไอ้จ้อย เด็กวัดผู้ซื่อสัตย์คอยรับใช้ดูแลวัด กิจวัตรของวัดดำเนินไปอย่างเรียบง่าย มีเพียงมัคคทายกผู้เคร่งครัดที่คอยดูแลเรื่องราวทางโลก และโยมทำบุญที่แวะเวียนมาถวายสังฆทานอยู่เสมอ ณ ใจกลางหมู่บ้าน มีตลาดสดเป็นแหล่งรวมผู้คน ที่นั่นมีนางพวง แม่ค้าตลาดฝีปากกล้า เป็นที่รู้จักในเรื่องความทะเยอทะยาน เธอมีเรื่องบาดหมางกับกำนันเหิม ผู้ทรงอิทธิพล และหมายปองในตัวลูกชายกำนัน ทว่า ลูกชายกำนันกลับไปหลงรัก นางอิ่ม ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านผู้มีรูปโฉมงดงามและกิริยาอ่อนหวาน จุดเริ่มต้นของอาถรรพ์ วันหนึ่ง นายพรานเมฆผู้ช่ำชองป่า และลึกๆแล้วมีความรู้ด้านไสยดำ ได้เดินเข้าตลาดมาซื้อของ เมื่อเห็นนางพวงก็จำได้ว่า นางเคยมาขอให้เขาทำเสน่ห์ยาแฝด แต่เขาปฏิเสธ เพราะของนั้นรุนแรงและผิดศีลธรรมนัก นางพวงแค้นใจที่ไม่สมหวังในความรัก และริษยาในความงามของนางอิ่ม เธอจึงรวบรวมความกล้า ไปขอความช่วยเหลือจากหมอผีเฒ่าจากต่างถิ่น ไม่ใช่แค่เสน่ห์ทั่วไป แต่เป็นเสน่ห์ที่ใช้ของต่ำขั้นร้ายกาจ นั่นคือ การนำโลหิตประจำเดือนของตนเอง ซึ่งถือเป็นของสกปรกตามความเชื่อไสยศาสตร์ มาผสมกับผงยาอาถรรพ์และว่านเสน่ห์ แล้วสั่งให้ลูกน้องนำไปใส่ในอาหารของนางอิ่ม อาการกำเริบและการเข้าวัด ไม่นานนัก นางอิ่มก็เริ่มมีอาการแปลกๆ จากสาวที่ร่าเริง ก็กลายเป็นคนซึมเศร้า เอาแต่เหม่อลอย นึกถึงลูกชายกำนันจนไม่เป็นอันกินอันนอน ใบหน้าหมองคล้ำ แม้แต่เมื่อเข้าวัดทำบุญกับบิดา อาการก็ยิ่งหนัก เมื่อโยมทำบุญเห็นเข้า ก็สังเกตได้ถึงความผิดปกติ จึงเข้าไปปรึกษามัคคทายก มัคคทายกผู้รู้เรื่องราวต่างๆ ในหมู่บ้านดี ก็สงสัยว่าอาจเป็นเรื่องของเข้า เพราะเคยได้ยินเรื่องเล่าของไสยดำในหมู่บ้านมาบ้าง จึงรีบพาบิดาของนางอิ่มไปกราบเรียนพระอาจารย์บุญ พลังแห่งธรรมและปัญญา พระอาจารย์บุญสังเกตเห็นร่องรอยอาถรรพ์ที่เกาะกุมร่างของนางอิ่มได้ทันที ท่านไม่ได้กล่าวโทษใคร แต่กล่าวด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า อาตมาจะช่วยถอนของให้ แต่โยมจะต้องตั้งมั่นในศีลธรรม และสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้จิตเป็นเกราะกำบัง ไอ้จอยเด็กวัดผู้คอยรับใช้พระอาจารย์มานาน ก็เริ่มรู้สึกถึงพลังงานเย็นยะเยือกที่แฝงมากับอาการของนางอิ่ม เขาเห็นเงาตะคุ่มคุ่มวนเวียนใกล้ๆนางอิ่มยามวิกาล แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กวัดผู้บริสุทธิ์ และอาศัยบุญบารมีพระอาจารย์ จึงไม่ได้รับอันตราย พระอาจารย์บุญเริ่มพิธีถอนคุณไสยด้วยการเจริญพระพุทธมนต์บทศักดิ์สิทธิ์ และทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้นางอิ่มดื่มและอาบ ขณะที่พิธีกำลังเข้มข้น นางพวงแม่ค้าตลาด ที่กำลังมีความสุขจากฤทธิ์ของเสน่ห์ ก็รู้สึกร้อนรุ่มและปวดหัวอย่างรุนแรง พลัน ภาพการกระทำของตนก็ย้อนกลับมาหลอกหลอน จนควบคุมตนเองไม่ได้ เธอร้องโหยหวนและวิ่งออกมาจากตลาดราวกับคนเสียสติ นายพรานเมฆผู้มองดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆ รู้ดีว่า เสน่ห์ร้ายที่เขาปฏิเสธจะทำนั้นกำลังย้อนกลับเข้าตัวคนทำเอง เพราะของต่ำ เมื่อถูกพลังพุทธคุณเข้าสกัด ก็จะพุ่งกลับไปหาเจ้าของเดิมอย่างรุนแรง พรานเมฆได้แต่ส่ายหน้าและรำพึงว่า ของที่สร้างจากโลหิตและแรงอาฆาต ย่อมดับด้วยพลังเมตตาและศีลธรรม บทสรุป หลังพิธีถอนของเสร็จสิ้น นางอิ่มก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม และอาการของนางพวงก็ทุเลาลงหลังสำนึกผิดและมาขอขมาต่อหน้าพระอาจารย์บุญ พระอาจารย์บุญชี้ให้เห็นว่า คุณไสยนั้นมีจริง แต่ไม่มีสิ่งใดเหนือกฎแห่งกรรม ผู้ทำความชั่ว แม้จะใช้ของต่ำที่มีฤทธิ์แรงเพียงใด สุดท้ายก็จะได้รับผลกรรมที่ตนก่อเอง และพลังพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์นั้น สามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ทุกชนิด หากจิตใจตั้งมั่นในความดี มัคคทายกจึงรวบรวมเรื่องราวนี้ ไว้เป็นเครื่องเตือนใจแก่ชาวบ้าน ส่วนไอ้จ้อยก็เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าว่า ธรรมะคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ นับตั้งแต่นั้นมา ผู้คนในหมู่บ้านก็ต่างพากันละเว้นจากการทำร้ายผู้อื่นด้วยอาคม และหันมาประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมตามคำสอนของพระอาจารย์บุญ เรื่องราวของเสน่ห์เลือดอาถรรพ์จึงเป็นตำนานเล่าขาน ถึงอานุภาพแห่งธรรมะที่เหนือกว่ามนต์ดำทั้งปวงตลอดมา ขอได้รับความขอบคุณจากผู้ฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ต่อไป ขอบคุณค่ะ